ฮือฮาลิซ่าทำผมทรงนี้เหมือนย้อนกลับไปอายุ 14 อีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับสาวลิซ่า ลลิษามโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวงแบล็คพิงค์เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทย ที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆค่ะ กับยอดติดตามอินสตาแกรมของสาวลิซ่าทะลุ 55 ล้านคนแล้ว ทั้งเต้นเก่ง ร้องเพลงเก่ง ถ่ายรูปก็สวยๆ เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ ล่าสุดได้มีการแชร์ภาพของลิซ่าในลุคผมยาวถักเปียพร้อมกับไว้หน้าม้าแต่ทรงผมธรรมดาธรรมดา แต่เมื่อลิซ่านั้นทำกลับดูน่ารักและน่าเอ็นดูสุดๆ แถมยังหน้าเด็กเหมือนลดอายุเหลือ 14 ขวบเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณภาพลิซ่าลาลิสาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ